ไม่เคยคักคือทาง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ เอา วันนี้เสี่ยบอยมาเยี่ยมครับ นี่เจ้าถิ่นนี่นี่ เสี่ยบอย
ครับ
ไปหางานลงสักห้าไร่สิ
มีแล้วพี่
<laughs> เจ้าถิ่นเนาะ <laughs> อินด่วนก็มา ไหนก็มาแล้วนี่แม่เอารถไปวิ่งไป หาค่าเหล้า กินเหล้าไหมนี่
เลิกแล้วครับ
เลิกแล้วบ่
กินเป็นบางวันนานๆทีกินส่วนมากจะเลิกเลย
โอ้ ดูพวกนี้มัน แถวนี้มันมีต้นเหล้าเกิดด้วยดูอะ ข้างหลัง <laughs> ต้นเหล้า ต้นเหล้าขาว โอ้ไก่นี่ไหมไก่ใครวะ อ่ะเดี๋ยวพาทุกท่านไปดูความคืบหน้ากันหน่อยสิ อาจารย์ออด ตักกับ อาจารย์นุอยู่
นุเจอนุวันนี้
ฮะ
นุเจอนุ
ไหน
เด็กกลางคนนี้
<coughs> อ๋อ เดก้ากับนุบ่ ดูกันหน่อยครับ วันนี้งานเดินอยู่ ได้วิ่งเรื่อยอยู่ครับวันนี้ โอ้ ร้อยสี่สิบ ปะทะ ร้อยมาร์คทูครับ อากาศร้อนมากเลยครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปกันเท่าไหร่ โอ้วันนี้เราไม่ได้เกาะติดเจ้าม้าขาวเลยเดี๋ยวพาไปครับ วันนี้ไล่อาจารย์นุไปตักคู่กับอาจารย์ออดเลย ช่วยกันตักก่อนครับเพราะว่าตอนนี้ งานกำลังมีมาครับ ฝนไม่ตกอย่างนี้เราต้องรีบ รถวิ่งคล่องๆนี้เราต้องรีบหน่อยครับ ดูครับดึงสโลปอะ โอ้รีดจะเปี้ยเลย ผู้รับเหมามาวางท่อบอกโอ้ยทำไมดึง slope ได้สวยแท้รีดซะขนาดนี้เลยดูอะ เขาบอกไม่ต้องรีดขนาดนี้หรอก เขาบอกมานะ เขาบอกโอ้ทีมงานนี้ทำไมมาทำไมทำดีแท้ ไม่ดียังไงครับ คนขับผมนี่มีแต่ระดับกระบี่มือหนึ่งล้วนๆ คุยอีกคุยอีก โอ้อาจารย์ออดมันขุดเป็นเนินแล้วนั่นน่ะ จารย์ลงมาดูก่อนนี่จารย์ โอ้ โอ้มันดังอะไรนะนะ โอ้ โอ้อเมริกากันนั้นจวดจังเลยครับดูอะ โอ้ รอรถครับตอนนี้รอรถ รอรถดำหน่อย ทอทงก็ยางรั่วอีกแล้วครับ สามรอบแล้ว เหยียบหินครับ เหยียบหินคลุก โอ้ผมว่าลึกนั่นเนี่ยดึงนี่สเนลสโลปนี่ ลึกพอสมควร อ๋อ ดูครับงานเดินไปเร็วแค่ไหนครับท่านผู้ชมครับดูเอา ถือว่าไปเร็วเหมือนกันนะเนี่ย พอมันได้ตักไปอย่างเดียวแล้วมันไปแบบ พวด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 เลยไหม ยิ่งแดดร้อนๆอย่างนี้ด้วยโอ้โห จานเจ้าคือประยุทธ์เนี่ยนะนะ เจ้าสิตักมาสต็อกทั้งนี้ทำไมน่ะนะ นี่ดูมีการตักมาสต็อกฝั่งนี้อีก โอ้ยจานนี่ เอาทำไมต้องเปิดมาสต็อกอย่างนั้นนะ เร็วๆหน่อยจานโอ้ โอ้ย ครับอึดอัดอยู่นั่นแหละ สับสีเลยสับสีเลย เร็วๆเร็วๆอาจารย์ออดรอนานนี่ ดูมาดูมา เร็วแน่เร็วแน่ เปิดโอกาสให้สับสีเลยแล้วนั่นนะ อ่าเอา เอา ไปทางไหนน่ะ โอ้ยหมุนหัวอย่างนั้นนะ หมุนอย่างนั้นเลยบ่ โอ้ยตายตายตาย เดี๋ยวให้อาจารย์นุตัด ตัดฝั่งโน้นมั่งตัดนู่นอ่ะ เปิดทางลงนู่นอ่ะ ลงมานี่ ตัดอันนี้ออกเลยนี่ ไม่ต้องเก็บไว้เลยนี่ตัดลงมาเลย น่านลงดูดบุหรี่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหน เฮ้ยไปไหน <laughs> ดูอาจารย์นุเขามาทำอะไรครับ โอ้ จะมาดึงฝั่งนี้ไปครับ ขยับมาอีกจารย์ขยับมาอีก จะเก็บเลยครับเราจะเก็บเลย เก็บไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆเลย เอ๊ร้อยสี่สิบนี่มันสามารถทำให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหม แบบยืดแขนแบบฟวดฟวดเลยจวดเลย มันทำได้ไหม พอแล้วจาน จานนุพอแล้ว บอเป็นหยังซ้ำนั่น สวยแล้วสวยแล้ว เอาไว้หาละ แจ๋วแจ๋ว สวยงามครับสวยงาม วันนี้ขอให้ไปถึงนี่นะ วันนี้ถึงนี่ พรุ่งนี้ถึงเหล็กนู่น <laughs> มันจะถึงไหม อึ๊บโอ้โห จานโอ้รีบไปไหม อู้อยู่นั่นแหละ <laughs> ป๊าดมาเป็นก่อนเลยวะ เออ โอ้เสียดายเว้ยน่าจะทำทางลงฝั่งนี้ไหม เนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นให้อาจารย์นุทำทางลงฝั่งนี้ดีกว่า ไม่ต้องให้รถเปล่าวิ่งวนไปนู่นวิ่งวนลงนี่เลยทำทางลงทางนี้ด้วย มันจะได้เร็วหน่อย อ๋อน้องนนท์ทำไมไม่หลบมาทางนี้อ่ะ ไปจอดรอทำไมนะ หลบมาทางนี้เลยเอฟเฟกต์ตรงมาตรงมา อ่านั่นแหละนั่นแหละ แจ๋ว รถมันจะมาเป็นช่วงๆครับบางทีมันก็จอดรอ บางทีก็รถดำมาจอดรอครับ บางทีแมคโครก็จอดรออย่างนี้แหละ เอาถอยมานี่ถอยมานี่ เลียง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  เลียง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  ถอยเลยถอยเลยถอยเลย เลย อีกอีกอีก เออดินนะ ครับ สิบล้อหายไปนานเลยครับ <coughs> อึบ อือ อืองานอืองานอือ อือ อือ เฮ้ย นี่เปี้ยเลยครับ อีกอีกอีก อีกจักตักหนึ่ง สวยงามนั่นแหละ พอไป โอ้ยังไม่พออีกนะ เปิดจานนุไหม เออ จัดเต็มครับ ไป เป็นไงครับฝีมือไหม จานนุ วี เอส จานออสครับ นี่ เอาท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ก็ให้ดูความคืบหน้า การ ขุด บ่อนะครับหรือว่า โครงงาน สระโครงการนะครับ ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วประมาณนี้นะครับดู ดินก็ยังเหลือเยอะนะครับ ไปยังไม่ถึงครึ่งเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม